พี่น้อง สวัสดีค่ะ เก็บมะขามจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เก็บมะขามซอยแน่ค่ะพี่น้อง มะขามส้มเด้อจ้าพี่น้อง เก็บมะขามส้มใส่กระสอบเด้อมื้อนี้ พุ้น คนขึ้นไห้ก็อยู่เทิงพุ้นค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อทุกคน ว่ามันบ่เห็น ปวดเก้าเมาหัวบ่แข็งแรงค่ะพี่น้อง แต่อยู่ปลายกกมะขามพู้น คุมุมคุมุมอยู่พุ้นเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่มีปัญญาขึ้นค่ะพี่น้อง สิเก็บบาดนี้ ทั้งผู้อยู่ทั้งลุ่มสิ มาเด้อจ้าพี่น้อง เก็บมะขามส้มนำกัน สุกแล้วเด้อนี่ สุกแล้วจ้า มะขามส้มจ้าพี่น้อง เก็บเอาไว้ เก็บแกะขายค่ะพี่น้อง เทิงขายเทิงกินค่ะ กินกะบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย เอาไว้จัก 2 กิโลค่ะ พอ ให้กินจัก 2 กิโลพอจ้าพี่น้อง พอได้อันเอาไว้ใส่ต้มยำกับตำบักหุ่งจ้าพี่น้องทุกคนจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง เก็บมะขามซอยแน่จ้า มื้อนี้เข้าฮ่มก่อนจ้า มื้อนี้เนี่ย อันเมื่อยย่าง เมื่อยย่างนำควายแล้ว พุ้นผูกเขาไว้พุ้นแล้วค่ะพี่น้อง มันฮ้อนแฮงคักจ้า ผูก แล้วแต่สิเข้าฮ่มก็เข้าเด้อ ทางนี้เข้าซะก่อน พี่น้องเข้าฮ่ม เก็บมะขามจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า เก็บอันเข้าฮ่ม พักฮ่ม พักแดด พักฮ้อน เก็บมะขามนำกันจ้าพี่น้อง เอ้ย ตากแดดแต่เช้าๆพุ้นนะพี่น้อง ฮ้อนแล้ว บักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เก็บมะขามนะคะทุกคน มะขาม มะขาม มีเพื่อนมาขึ้นเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นเอาเพื่อนฉันน่ะ เก่งเก่ง เธอยังอยู่อยู่บ่ เอา คือบ่ปากนำเฮา นี่แหละพี่น้อง เพื่อนนั่นน่ะเก่งคักเด้อค่ะ เพื่อนเล่าจ้าพี่น้อง พุ้นอยู่ทางเทิงพุ้นละ เพื่อนเล่าฉันจ้ะพี่น้อง เก่งคักอีหลีเด้อค่ะ อยู่ปลายต้นมะขามบักสูงพี่น้องเอ้ย อันนี้ขึ้นบ่ได้แล้วค่ะ หนักก้นแล้ว นั่งเก็บอยู่ข้างล่างซอยค่ะพี่น้อง เก็บมะขามจ้าพี่น้อง มื้อนี้หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นมะขามหวานเด้อจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า มะขามส้มอันนี้นะ มะขามเปรี้ยวนะ มะขามส้มนะจ้าพี่น้อง อันนี้จ้า มีแต่หน่วยแบบ อุปุอุปุ อุปุอิปิ นวลมันงามๆจ้ามะขามต้นนี้ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง อุ้ย เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้โหเนาะค่ะพี่น้อง น้ำลายเหยเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นวลนี่อย่างงามเลยจ้ะ เพื่อนๆ ทุกคนจ้า โอ้ย ส้มขนาดเลยจ้าพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยเนาะค่ะเนาะ กินแจ่วเด้เนาะค่ะเนาะ อื้อหือ ส้มแบบสุดๆ เลย พี่น้อง งัวไปแล้ว ไปเอางัวเข้าฮ่ม ผูกกันได้ก่อน มันบ่อยู่ล่ะ สั่งสิมาเก็บมะขามใหม่จ้ะพี่น้อง มันจะไปเข้านาเขาแล้ว พุ่นพุ่นไปแล้วพี่น้อง เบิ่งค่ะพุ่นนะ หมู่น่ะอยู่เทิงต้นมะขามพุ่นเด้อ มันสิเก็บมะขามค่ะ เข้าฮ่มมื้อนี้หมู่มาขึ้นมะขามจ้าพี่น้อง หมู่มาขึ้นมะขามนี่ ข้าน้อยก็บ่มีปัญญาขึ้นดอก สิเก็บอย่างเดียว เอางัวเอาควายเข้าฮ่มไว้ก่อนจ้าพี่น้อง มันสิไปป่าแล้ว ผูกมันไว้ก่อน มันบ่อยู่แล้ว อากาศมันร้อน เอาจ้าพี่น้อง เอาจ้า เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า เก็บมะขามนำกันนำพร้อมจ้า มื้อนี้หมู่ฉันนั่นพูนอยู่ปลายไม้พุ่นเด้อพี่น้อง หัวขวัญแอกๆ อยู่ พู้นเก่งคักจ้าพี่น้อง ขึ้นต้นมะขาม อาจ้า ผูกงัวก่อน เบิ่งแหน่มันไปแล้ว พู้นพู้นพู้น มันสิไปหาเขาแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า